ฮะ
ขึ้นบักเตา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
เออ มันสอบบทกันอีหลีแหม เมื่อกลางคืนนี่บ่ได้เห็นหยังดูซื่อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเด้อ
สบายดี
สบายดีสุขุทุกคน
อ๋อ สบายดี
สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีเนาะ
หามาจิกกูได้อหย่างกูยังถิ่มกล่องแหลน หละนั่งดีๆเด้อ
น้องเดือน ก็ไปทางหน้าพุ่นลูก พี่เฮียมไปเลย
ยังไม่ยิงกัน
นั่งแต่งกับบ่ซื้อเอาสาดลงมาจะพื้นสองพื้น
อ้าวลืมยังว่าไปซ้ำยังลืมเขาให้เขาค้าไปค่ะลูกเขาปัญหาอีกไปนะจ๊ะ
ขึ้นบ้านเบาพงนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อย่ามาไกลๆนะเด้อมึง ให้มันเห็นแต่เขตอยู่มานี่
คอยีรับ
เออจะนำไปสิว่าบ่ได้ยิน
คอยีรับ
คันสิเว้าดังพยานชาวบ้านได้ยิน
พี่น้องเอ๋ยเนาะ
เป็นกล้อง
ใส่หางตา
เดือดเบิ่ง
น่ะ โอ้ ยุงกินเลยหน้าผากนี่ก็ได้ หลังจากที่ รีวิวไปก็หลายตลบเนาะ หลายเถื่อหลายที
อ้าวเป็นอย่างอันนี้เบิ่งเดี๋ยว
เบิ่งในเสื้อผ้าใหม่นะมันถึกดินขี้หยาไปเลยนะนั่งดีๆลูก
ดัง นั่นก็
เอ้า
นั่งเกิบดีๆ
นี่นางแบบพ่อ
มื้อนี้เราก็สิมาอ่านอันรายชื่อพี่น้องเอ้ยได้โอกาสแล้ว แต่เราไปสิว่าโอ๊ยสื่อข้อยไปคือบ่ได้อ่านออกอากาศเนาะเพิ่นสิว่า
เนี่ยนั่นแหละ นางเบิ่ง
ประมาณกระดาษ A4 หนึ่งนี่แหละ ก็หลายอีหลีรอได้หยุดเด้อลูกเด้อ หยุดได้
อย่ากินนมหยุดเลยใส่
เป็นเฮ็ดนั่นแหละ
อยากกินนมบ่
นมเด้
เอ้า
แลคตาซอยเด้อลูก
เวรกรรม
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
มันอยากนอนมันมื้อนี้มันบ่ได้นอน
อย่าเพิ่งนะ
มื้อนี้บ่ได้นอน นะ
เวรกรรมพี่น้อง
อยากนม
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งแป๊บนึงลูก
บ่ได้อันนี้แล้ว
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
แป๊บนึง
เอียงเอียง
เอาสิอ่านตั้งแต่ต้นพู้นเด้อเนาะเอาสิอ่านตั้งแต่ต้นพู้น สำหรับ พื้นที่ตรงนี้ก็เนาะ ขอบคุณเอื้อยเพิ่นทางกรุงเทพหั้นล่ะ
ขอบคุณ
เพิ่นฝากเงินมาก็ ฝากมาซื้อที่20,000ฝากมาเฮ็ดห้องน้ำ20,000แล้วก็เพิ่นถูกเลขมื้อวานนี้เพิ่นก็ฝากมาอีก20,000พอดีเป็น60,000แหละผู้เดียวเพิ่นน่ะ
พี่น้องเอ้ยสาธุน้ำเอื้อยละลาย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะสาธุ
ขอให้บุญ
ขอให้ถึงเลข
ขอบคุณหลายๆครับเอื้อย
กุศล
สา
งวดหน้าขอให้ถูกหลายๆครับอีกครับ พอสิได้อั่น ช่วยเรื่องบ้านได้บัดนี้โฟกัสเรื่องบ้านได้บัดนี้
แม่น
ห้องน้ำน่ะได้แล้ว
แม่น
เหลือแต่บ่อนที่หลับที่นอน และความตั้งใจของเราน่ะเราว่าสิเฮ็ด
แม่น
ให้ใหม่ว่าซั้นนะ
บ่ต้องม้างหลังนั่น
ก็ยังว่าบ่ทันม้างหากสิเฮ็ดใหม่แล้วจั่งสิม้างหากสิให้อยู่ในนี้ก่อน
เอาขนมมาเอาขนมมา
แม่นพี่น้องแม่น
60,000สำหรับเพิ่นผู้เดียวแล้วก็พี่ตะวันเราอ่านมา ก่อนหน้านั้นเนาะเบิดคุคนคุคนหั้นแหละพี่ตะวัน2,000แล้วก็พี่สาวทางเกาหลี
โดยไปเอานมมาให้น้องไปลูก
อุ้มไปก่อน อุ้มไปโลด
ไปเอานอนไป เนาะ
ยับเข้ามาพี่ผู้พ่อนะ พี่สาวทางเกาหลีน่ะ 5,000 แล้วก็คุณสุภโชคน่ะ 1,000 เนาะ แล้วก็คุณนิชา 1,000 แล้วก็คนใจดีอีกผู้หนึ่ง 300 บาท แล้วก็พี่ทางอุดรอีก 500 แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทางอันเมืองนอก USA เพิ่นเป็นคนลาวนี่แหละ เพิ่นอยู่เมืองนอก ฝากมาให้นะก็ 400 ดอล แล้วก็เอื้อยใหญ่ใจดีทางเมืองนอกคือกัน 250 ดอลมื้อนั้นนะ แล้วก็พี่อ้อย 1,000 แล้วก็พี่หนึ่ง 1,000 แล้วก็พี่หน่อยทางไต้หวัน 1,000 คุณสิริชัย 1,000 นี่แหละ แล้วก็พี่ตู่ทางเยอรมันเด้อครับเด้อ อันนี้ 10,000 บาท 10,000 บาท แล้วก็เพื่อนพี่หนึ่งอีก 2,000 บาท แล้วก็ FC ทางเชียงราย 2,000 บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีก 500 แล้วก็ผู้ใจดีอีก 2,000 เพิ่นบอกนามอันนี้นะ หยังนี่ คุณนวพลบ่ 2,000 นี่นะ แล้วก็เอื้อยนี่เด้ ลูกพ่อต้นอันเด้ บรรณบอ
อืม
1,000 บรรณบอเฮานี่แหละ แล้วก็ป้าวันเพ็ญ
อืม
1,000 แล้วก็พี่พริม 2,000 แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีก 500 แล้วก็พี่อรทัย 500 แล้วก็เอื้อนัน 500 แล้วพี่สาคร 500 พี่แพร 500 พี่นันนภัส 500 อิหยังเกาะ พี่รัตดาวันบ่นี่ 500 แล้วก็คนใจดีอีก 500 มารวมเบิ่งดูบัดนี้ มันสิเท่าใด
อยู่
<coughs> มันก็หลายหมื่นเติบได้พี่น้อง
แม่น
เนาะ
ขอขอบคุญขอบคุณนำหลายๆเนาะ ที่เพิ่น
ขอบคุณป้าลุงแม่ลูก
ช่วยเหลือป้าลุง
ขอบคุณป้าลุง
ขอบคุณหลายๆเนาะ
คิดว่าสิได้เถิงขนาดนี้อยู่ ความคิดนะ
คันแม่นบ่พ้อ
<coughs>
สุมเจ้าก็คือสิ
ทุกข์ยากลำบากไป
ก็คือสิบ่ได้ส่ำนี้เนาะ
เบิ่งดู จะพังดูรายชื่อที่อ่านมานะ ที่ซ่อยเจ้าเข้ามาละ ที่บ่ได้อ่านต่างหากได้นะ
แล้วก็ที่บ่ได้อ่านต่างหากได้ชื่อเขาแล้วก็สองคนเด้
แม่น แม่น
นี่ และอีกอัน นี่
ดีใจนำหลายๆ ตื้นตันใจนำ
รายการ
เจ้าก็เป็นคนมีบุญกุศลหลายอีหลีหลอ
ทำบ้าน สิสร้างบ้านอีก พี่ทันจิรานี่ 5,000 บาท และก็ลุงต้อยนี่ 2,500 เพิ่นให้มาซื้อนู่นซื้อนี่ แต่ว่าเฮายังบ่ทันเอาออกมาจากบัญชีเด้อลุง ยังเก็บไว้ซะก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเหลือก็สิสั่งเสาสั่งโน่นนี่มาหั้นนะ สังกะสี บ่หลายก็ยกโครงมุงหลังคา แล้วก็ได้แอ้มเล็กๆน้อยๆ ยังไคเด้เนาะ พอให้เขา
ลืมถามลาวเนาะตะกี้
พอให้เขาได้เข้าไปอยู่ พอให้เขาได้เข้าไปอยู่ไปนอน เพราะว่าฝนบ่สาดบ่หยังไงนะ ว่าสิเอาเก้าเสา บ่เอาใหญ่ดอก อันเฮือนของสองตายายบรรณาการนะ ที่พายุเอาไปนะ อันนั้นลาวอันเฮ็ด <laughs> กว้างโพด
ก็
บ่ติลาว ลาวบ่จักหยัง อันนี้เฮาสิมาเบิ่งเอง
แล้วก็เฮ็ดบ่แม่นสร้างเนาะ
สิเอากว้าง
เฮ็ดไป
ห้อมส่ำใด ก็สิเบิ่งนี่แหละ พื้นที่ก็ให้มันเหมาะสม
ก็บ่เฮ็ดเต็มเดิ่นดอกเนาะ ว่าพื้นว่าเต็มเดินมันกำลังใหญ่เติบเราก็เฮ็ดหญ้าวางไว้นำ
ก็รวมทั้งเบิดทั้งสิ้นก็
<coughs>
ปาไปเป็นแสนแล้วได๋
อืม
ประมาณแสนกว่าๆหน่อยๆนี่แหละ
สาธุนำผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเด้อ
บ่ได้รวมเบิด
สาธุเนาะอีหล่าอีลอย
เดะนี่ ที่เอื้อยเพิ่นซื้อฝาก
บักตาตีบ
เงินมาซื้อ อั่น เสื้อผ้าให้นี่ก็เหลือ600,000หั้นน่ะ
อืมๆๆๆ
แล้วก็หลายผู้หลายคนก็ให้ก่อนหน้านั้นแหน่เนาะ
อืมๆ
แล้วก็กระทั่งก๊อกแหน่ แล้วก็
อืม
ซื้ออันนี้แหน่
อืมๆ
มันก็หลายหลายผู้หลายหลายคนพี่น้องเอ้ย เราน่ะจำได้แต่ตัวที่เหลือเรานะ ตัวที่เสียไปน่ะเราบ่ได้อันนั้น เราบ่ได้ทำรายการ เพราะว่าแนวใดมันก็เสียไปแล้ว คนที่เพิ่นฝากมาน่ะเพิ่นก็บ่ได้อิหยังมากมายกับเรานะ แค่อันนี้ก็ต้องขอบคุณเบิดซุคนที่ไว้ใจเรา
อืม
พ่อก็กินข้าวก็ให้มันอิ่มมันเต็มเด้ออย่าอดๆอยากๆบาดนี้ก็
ขอบใจขอบใจหลาย
อืม มีข้าวกินแล้วก็กินให้มันอิ่มบัดนี้นะ
หรือว่าเคยอั่นกินน้อยแล้วก็ อิ่มบ่
อืม
อืมไม่กินกาแฟ
กินโลดบัดนี้ข้าวนะ
กาแฟก็ซองละ3-4 บาทหั้นนะ
รวมๆแล้วก็ประมาณแสนปลายหน่อยๆพี่น้อง ประมาณแสนปลายหน่อยๆก็เงินน่ะจำนวนเงินน่ะก็อยู่นำเรานี่ล่ะ
อืมๆ
อยู่ไสเบิ่ง เราก็จะเงินอยู่ไหนก็สิว่า
<chuckles>
นี่
หนาตึ๊บเลยค่ะพี่น้อง อีลาดีใจไหม นี่เงินของพวกหนูนะเนี่ย
เงินของซุมเจ้าเดะนี่
ขอบคุณป้าลุงเร็วๆ
ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ
ไอ้ยังบ่จักกันยังดอกอีหนู
อืมขอบคุณแล้วลูกหลาน
เว้าหน่อยไหมลูก
อีเหน่
อาขอบคุณอา
เอ้ย
<laughs>
บ่ทันจักอิหยัง
เอาล่ะขอบคุณลูก
คิดว่าสิได้หลาย
ซ้ำ
ขอบคุณลูกหลาน
ส่ำนี้อยู่ ผู้เป็นพ่อน่ะ
ก็
เคยคิดว่าสิได้ส่ำนี้อยู่บ่
ก็บ่ เคยคิดเนาะ
<chuckles>
ก็มีแต่ว่า แล้วแต่แรงบันดาลใจ คนที่เพิ่นช่วยเหลือมาเนาะ ว่าเพิ่นสิช่วยเหลือได้ส่ำใดเนาะ
อันนี้บ่ได้ให้ถือได้สิถือไปเอง สิได้ไปใช้จ่าย
ว้าย ไปตื้อหันบ่ได้ดอก
ค่าของ
อาๆ
<chuckles>
อืม
ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเนาะที่เพิ่นอุดหนุนอุ้มชูมาเนาะ
นั่นแหละขอบคุณที่สำคัญขอบคุณ เอื้อยที่ซื้อที่ดินหั้นแหละ
แม่น
ถ้าเอื้อยบ่ซื้อที่ดินนี่ซุมเจ้าบ่ได้อยู่ในนี้ได๋
อืม
อีหลี
จะได้ไปอยู่เที่ยงนาคือเจ้าเว้าแหละ
อืม
อยู่เถียงนาก็สิจักสิไปอยู่ในไส
เที่ยงนากับเที่ยงนาเขาบาด
อืม
อือ
จักมื้อใดก็สิไล่หนีอีก
อือ
เอา
คันเห็นโตเลานี่สิเฮ็ดแนวใด
บ่ได้ซ้ำเติมเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ที่เลาซื้อที่ดินนี่
เอาเรื่องจริงเพราะว่าคุยกับเพิ่นน่ะนะ
ถาม
คันเห็นโตเลาก็
หึ
สิเฮ็ดแนวใดกับเลา
สิ ขอขอบบุญขอบคุณนำเลานะเนาะที่เรามีน้ำใจช่วยเหลือเนาะกราบ
ข้อยนี่ฮอดสิกราบตีนเลาพู้นข้อยนี่ เอ้ออีหลี
<laughs> บ่จักแนวสิเฮ็ด
สิ
อือ
ไปกราบตีนเลาพู้นแหละบ่จัก
อา
เงินตั้ง 60,000เลาช่วยมาน่ะข้อยแทบสิกราบตีนเลาพู้น
แนวพี่น้อง ป๊าติโธ่อือ
ก็ ถือว่าก็บ่ได้ถือว่า เป็น
อีหลีเราสิบ่ถือยศถือเกียรติเลย
ของ <chuckles>
ถ้าเป็นตัวเรานะ
ก็ถือว่า
พาตั้งแต่แบบเปิดเคสการช่วยเหลือมานี่ก็ยังบ่เคยมีไผที่แบบว่า ที่ช่วยเหลือมาหลายขนาดนี้
เราเว้าบ่ออกนะเฮ้ย เว้าบ่ออกซ้ำตื้นตันใจอือ
เอื้อยนี่แหละคนแรก ที่กล้าฝากมาตั้ง60,000แล้วก็มาซื้อที่ดิน เลาเป็นคนเว้าคนแรกเลยว่าเอื้อยสิซื้อที่ดินให้
อืม
แล้วก็ส่งมาเลย
อือๆ
ก็ให้จ่ายเลย รวมทั้งหมดทั้งสิ้นก็ประมาณแสนปลายหน่อยๆพี่น้อง หั้นแหละ ก็ใช้จ่ายไปนำแหน่ แต่ว่าอยู่ในตัวเรานี่บ่ฮอดแสนเนาะ บอกไว้แค่นี้ ก็บ่นึกบ่ฝันแม่นบ่
ก็บ่นึกบ่ฝันเนาะ ว่าสิได้อยู่เป็นที่ของตัวเองเนาะ
ขนาดตัวเราเองผู้เป็นสะพานให้เรายังบ่ได้นึกบ่ได้ฝันเลยว่าสิ
อืม
ยอดบริจาคสิมาขนาดนี้
อืมแม่น
หลังจากที่แล้วห้องน้ำเรานะว่าอยากสั่งเสาแล้วมาเฮ็ดเรือนให้
อืม
ยกโครงขึ้นแล้วก็มุงหลังคาว่าซั้นซะ
แม่น อือๆ
ว่างบมันสิพอบ่
อืมอยู่คงมุงค่าก่อนเนาะ ถ้ามีต่อก็
ที่เหลือว่าจั่งใดก็ว่ากันไปใหม่
อืม
หั้นนะ พอให้มันแบบหลบฟ้าหลบฝนแหน่ ข้าวกินก็บ่ต้องห่วงดอกบ้านนี้นะ คันเบิดแล้วก็บอก
บ่มีรถขี่ก็ย่างขึ้นไปโนนสูงพู้นแหละ ไกลบ่ไกลก็เห็น <laughs>
เห็นอยู่แล้วว่าเรือน
อา
ฮะ
เห็นอยู่
เห็นติ
อา
รู้จักอยู่แม่นบ่
อืม
อา เห็นอยู่
อืม
มื้อนั้นพอดีไปซื้อข้าวก็คือเห็นย่างเนาะ อยู่ทาง
แล้วแนมเข้าไป
หลังสีเขียวนั่นเนาะ
อืม <chuckles>
<chuckles>
ก็ได้ว่าบ่เห็นก็ได้ว่าบ่จัก หั้นแหละเรือนก็อยู่หั้นแหละ ไห้น้ำตาตกในเดะเดี๋ยวนี้ฟังเสียงน่ะ
อืม ทั้งเว้าทั้งอัน
ไห้น้ำตาตกใน คันสิไห้ก็ออกสื่อก็อาย บ่ต้องอายดอกไห้ออกมาโลด
อืม ออกมาโลด <coughs>
คันตื้นตันก็ดาย ตัวเราเองก็ยังตื้นตันแทน เฮ้ย นิสัยเบิ่งหา โอ้ย เริ่มแล้ว เริ่มสิลึงกันแล้วแหละ เบิ่งคักแล้ว ขอบคุณ จั่งใดก็ขอบคุณแทน หั้นแหละ ขอบคุณเบิดทุกคนที่ช่วยเหลือเรามา บ่ว่าเราสิไปหาเคสใดก็ตามแต่เพิ่นก็ยังคอยช่วยเหลือเรามาตลอดเนาะ
แม่น
เราก็บ่ได้คิดเดะว่าเพิ่นสิช่วยเรามาตลอดแบบนี้
แม่น
ขอบคุณนั่นแหละที่ไว้ใจเรา
ขอขอบคุณเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกๆคนเนาะที่ช่วยเหลือมาเนาะขอให้หายพยาธิโรคาหายจากโรคโควิดไวๆเนาะ
ขอบคุณที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจ
ให้ทุกๆท่านอยู่ดีมีแรงเนาะ
ให้อยู่ดีมีแรงสุๆทุกคน
โดย
สิใช้เงินให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด เนาะ ที่มาแบบนี้น่ะบ่ได้มีไผจ้างเรา
แม่น
บ่ได้มีไผจ้างว่า เออ แม่นแล้วมึงเฮ็ดแบบนี้แล้วมีคนจ้าง เงินก็มาหลายหลายแบบนี้นะ เนาะ
แม่น
ถ้าแม่นว่าเราอยากกินว่าซั้นซะ ถ้าแม่นว่าเราอยากอม
โอ้ยบ่มีไผรู้
บ่มีไผรู้
อันนี้บาทหนึ่งก็บ่ได้อิหยังบ่ได้แตะได้ต้อง
บ่ได้แตะ
แม่น
ให้ก็คือให้ ให้ก็คือเอา บ่ให้ก็คือบ่ได้แตะ
แม่นบ่เคยแม้แต่สิคิด
ก็
เงินกูก็มีคือกัน
เห็นน้ำใจคือกันเนาะสำหรับ
เงินกูก็มีคือกัน
ผู้มาถ่ายก็ <laughs> สำหรับข้อยเองก็เห็นน้ำใจคือกันเนาะทุกๆคนนั่นแหละ
สาธุสาธุสาธุนำ
โอ๊ยนั่นแหละเฮ็ดมานี่ก็2
FC ทุกๆท่าน
ปี
ก็ถือว่าดีใจที่
3 ปีแล้ว
อืม
ว่า
ร้อนเดะ
เอา
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
โดยมีแต่ย่อมือไหว้กราบเอาสาธุหั้นแหละเนาะย่อ
หั้นแหละเรามาสรุปให้ฟัง
อา
มือไหว้กราบเอานำกันสาธุสาธุ
มาอ่านให้ฟังเล็กๆน้อยๆ ฮ้วยหลายเติบหั้นแหละ
<laughs> บ่แม่นเล็กๆน้อยๆ
ตาวดีใจอยู่บ่ตาว
คันน้องเต้าเว้าน้องเต้าสบายดีป่าลุงนี่คือสิอันนั้นกว่านี้อยู่นี่โผไปแหละ
ออกตาว ตาว ไปแหละพี่น้อง หั้นแหละ ถ้าเบิ่งการเปลี่ยนแปลงว่ามันสิไปฮอดขั้นใด รอฟังห้องน้ำแล้วก่อน แล้วบ่แล้วก็สิ ทื่นมาแล้วนะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าก่อนสิแล้วห้องน้ำน่ะต้องไปเคลียร์เรื่องไฟก่อนเด้อ
เออไปทั้งผัวทั้งเมียเด้อ
พอดีไปถามพ่อใหญ่คำเมื่อกี้เลาว่า
วันหลับนะบ่
ให้คุยกับช่างไผโดยตรงเลาว่า
แล้วนอนหน้าบ่
เพราะว่าพ่อบ้านบ่เกี่ยว
เอาแนวนั้นเนาะ
อ่า
โอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้ เราก็สิได้เมือแล้วล่ะเนาะ ขอบใจหลายๆเบิดทุกคนที่ติดตาม
อาครับสบายดีเนาะ
ไปแล้ว